ครับมาถึง ปลานิลสายน้ำไหล นะฮะซึ่ง เป็นการ เลี้ยงปลานิลระบบ น้ำไหล จะทำให้ปลามีคุณภาพตัวโต เนื้อเยอะ แล้วก็ รสชาติอร่อยนะครับ ครับ
อ่า
ปลานิลซาซิมินะครับ
วันนี้
ปลานิลน้ำไหล สายน้ำไหลซาซิมิ นะฮะ
เออเออ
แร่แร่บางเนื้อขาวครับปลานิลสายน้ำไหลซาซิมินะครับก็ลองดูว่า รสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ดูว่ามันจะเหมือนกับปลา
จริงต้มวน
ของญี่ปุ่นหรือเปล่า
จริงๆนางพิษนะ
อ๋อ อันนี้ต้นนี้นะ
จ้าใช่
อ่
แต่มันยับ
เลยจ้ะ
า
มาที่ตรงนั้นมาเออไปละเปิดที่ได้กินได้นานเบอร์ปีไม่กินดิบใช่ไหม
อ่า
แต่ไปหลานญี่ปุ่นเนี่ย
รสชาติเหมือนปลากระพงครับ ใช้ได้
นั่นแหละ
ครับอันนี้ก็เป็น
ร้อนนะทีนี้พัดลมไม่มี
ปลานิล สายน้ำไหล นะฮะ ก็มาทำมันเหมือนจิ้มจุ่ม ดูว่า รสชาติเป็นยังไง นะครับจะเหมือนกับ ปลาเก๋าเต้ยหรือเปล่า โอเคน่าจะได้ละ
ร้อนนะพัดลม อยู่ก็พอพัดลมมาส่งก็ตรงนั้นสักตัว
จะลองชิมดูนะครับ จะลองชิมดูว่า
คือว่า
อืมปลาเก๋าเต้ยได้
อืม